เหมือนจะลงช้าไปนิดนึง หรือเปล่า น่าจะพอดีมั้ง มีคนไหมนะโอเคมีคน โอ้ no ปืน ไอเวนปืนอยู่ไหน โอ้ ไม่ใช่อย่างนี้ ชิบหายของแท้นะเนี่ย โอ้ ว้ายโดนกูยิง เฮ้ยข่าวอะ เอ้าศพมันอยู่ไหน โอ้โห ปืนขยะ โอ้โอ้โอ้ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ มีคนอยู่ตรงนู้น มีบอทด้วย อยากได้บอทอะ เดี๋ยวนะ โอ้โห ยิงไม่โดน โอเค เห็น เจ็บไปเด้ เจ็บไปเด้ โอ้กระสุนจะหมดละ จะบอกว่าไอ้ตัวที่คานอยู่น่าจะโดนชุบแล้วมั้ง เพราะผมยังไม่ได้คิวเลย นี่ไง ชุบมาก็ล้มไม่ใหม่ได้ เข้าใจป่ะฮะ แม่ เฮ้ย M4 นี่หว่าทำไมไม่เห็นวะเนี่ย โอเค โอ้เดี๋ยวออกมาสิ มาดิ ฮ่า เซ็งกับตัวเอง โอ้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  โอ้โอ้โอ้ ล้มไปเซ่ สวัสดี นายชื่ออะไรอ่ะ สวัสดี เพื่อนนายอยู่ไหน ในตึกนู้นใช่ไหม เขาจะละ นั่นเพื่อนนายใช่ไหมอ้าว ทำไมนายตายแล้วอ่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อ้าวติด fuck โอเค คอมเพน เดี๋ยว ไม่เอาซีบอร์ด ทำซะตกใจเลย เอ๊ะ อะ ทำอะไรอยู่น่ะ แล้วทำไมถึงอยู่คนเดียวล่ะ เพื่อนๆตายแล้วหรือ อุ๊ยมี flare gun ด้วยอ่ะ อุ๊ย อยู่ในบ้องปะอยู่ แจมเลยทีเนี้ย ไม่มีใครสนใจ เออ เฮ้ย กำลังไหลอยู่ใช่ไหม โอเค ก็มีระเบิดอยู่แหละนะ เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย อือ โอ้ม เออ มาแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง เร็ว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  อีกนิด อีกนิด เออ นั่นแหละ โอ้โห จะเอาเคาะหรือจะเอาเคาะแล้วกัน จะได้แบบยิงศัตรูแล้วก็ซ้ำได้เลยทันทีนะฮะ มันก็จะง่ายต่อชีวิตของผม หรือเปล่า แถวนี้ไม่มีรถหรือไงวะเนี่ย ไม่มีรถจริงๆเหรอวะเนี่ย เยี่ยมเลย
วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 แบบพี่ตูน
มี airdrop ด้วยอ่ะ คือถ้าเป็นรถนะ จะรู้สึกปลอดภัยมากกว่านี้อีกตอนไปเอา airdrop อ่ะ มอไซค์ก็เอา โอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้โห airdrop กลางลานเลย ใครจะไปเอาวะนั่นชิบหาย คือไปเอาเหมือนฆ่าตัวตายอะ แล้วคนอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย airdrop ไม่เอากันหรือไงวะ ฮัลโหล เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มาจากไหนวะเนี่ย ตกใจหมดเลย ฉันรู้นะ ว่าพวกนะ โอ้ my god ต้นไม้ ต้นไม้แห่งสวย โอ้ my god ทำไมยังไม่โดดวะ มาโดนตี้ตรงนี้ยิงใช่ไหม แล้วเพื่อนมันอยู่ตรงไหนวะ ต้องมีงูอีกแน่ๆเลยเกมเนี่ย อ๋อ ฉันเห็นนายแล้ว นายล่วงแล้วนะ ชิบหายแล้วปลาไม่เข้า ติดหน้าต่าง ไม่เป็นไรโซนกำลังจะบีบ รอโซนบีบค่อยยิงเอาแล้วกัน โอ้ ตายหมด ยี่ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย นั่นใช่หรือเปล่า ขึ้นสิ โอ้ my goodness holy shit มันเห็นเราเหมือนกันเว้ย นึกว่าไม่เห็นนั่นก็เลยค่อยๆยิงเอา โอ้โห ดีนะ ที่มีเกาะสาม ไม่นั่นตายแล้วนะนั่น โอ้ my god เออ อยู่ไหนอ่ะ โอ้ ยิงซะอยากแจมเลยอ่ะ เห็นละ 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 โอ้กระตุกสัตว์เอ้ย อ๋อเห็นละ นี่เนี่ยนี่เนี่ย อ๋อ ไม่เอาสิไม่เอาสิ น่าจะเหลือตี้สุดท้ายแล้วนะถ้าให้ผมเดานะ3คนสุดท้ายเนี่ยแหละตี้เดียวกันอะเมื่อกี้เห็นแววๆปะ โอ้หลีเชดใครยิงฉัน เมื่อกี้เหมือนเห็นอยู่ตรงเนี้ย ต้องลองต้องลอง อยากรู้ก็ต้องลองปา เฮ้ ไม่ใช่เหรอ แต่ผมว่าใช่มากๆเลยนะ เฮ้ยนี่ไง โดนจริงๆด้วย ใครปาน่ะ โอ้ยระเบิดนี่ใกล้ ระเบิดดิ โอ้โห มึงรวยระเบิดนะ โอ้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  โอ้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 ใจเย็นใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะเพื่อน เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ เห็นแล้วนะ ไหนอีกตัว เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ โอ้โห ก็ไม่เลวนะ21ตัวก็โอเคนะ ก็ไม่ใช่โอเคก็ถือว่าดีอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะใช้ได้ใช้ได้